อ่ะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องครับไปใจนะครับผม เฮ้ย เอามานะครับเป็น Content ที่ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับเพราะว่ากลัวโดนคนด่า <laughs> หยอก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 นะครับเราจะทำอะไรนั่นเหรอวันนี้เราจะทำอะไรนั่นนะครับจากที่ทุกคนเห็นกับคลิปเก่าก่อนนะครับเราเอาเขาเรียกว่าอะไรวะแนะนำวิธีการฝึกความเร็วเบื้องต้นแนะนำวิธีการฝึกความเร็วเบื้องต้นนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำ Content อะไรแน่นอนครับเป็นสิ่งที่ทุกคนขอกันมาได้เกินว่าพี่อยากเห็นพี่เล่นแข่งไอเทมเดียวจังเลยนะครับพี่ช่วยได้เลยผมหน่อยได้เลยผมหน่อยนะครับจัดไปนะครับแล้ววันนี้ผมจะเอารถอะไรไปนะครับไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับหัวรถฝึกหัดไปเล่นเลยนี่ไงเอารถฝึกหัดไปเล่นนะครับในโหมด ไอเทม เดี่ยว ทุกคนคิดว่ารอดไหมทุกคนคิดว่าผมรอดไหมนะครับผมว่าถ้าผมรอดก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่รอดก็จบนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้2ตานะครับว่า ผมจะรอดหรือว่าไม่รอดครับเราแล้วว่าน่าจะไม่รอดนะครับขอแค่อย่างเดียวครับคุณผู้ชมว่าขอติด1ใน4ติด1ใน4ไม่ก็1ใน3ก็พอนะครับ ขอเดียวพอไม่ต้องขอผมได้ที่1หรือขอร้องนะครับไม่ต้องได้ที่1นะครับมันเล่นยากนะครับ โหมดไหนที่มันเล่นยากเนี่ยยังจะเล่นโหมดใครมันคนคิดใครเป็นคนขอผมอยากรู้จังไงใคร นะขอกันยังไงขออยู่นั่นแหละนะครับมา เริ่มกันเลยโอ้โหสตาร์ท ก็แพ้เขาแล้ว นะครับเราพยายาม เก็บไอเทมเก็บโล่ เก็บโล่เดียว เก็บโล่ เก็บโล่ ยิง โดนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับกูเตรียมนิ้วตั้งไว้เลย <laughs> กูเตรียมนิ้วตั้งไว้เลยเขย่า โอ้โหโอ้โหโอ้สายฟ้า ก็กันครับกันทุกอย่างครับตอนนี้ กันทุกอย่างก่อนครับเอาทำไมกูที่หนึ่งเนี่ย ยิงสิงโตช่วยลูกหน่อย สิงโตดีมาก มันหายตัวคุณผู้ชมมันหายตัวเร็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 วได้ที่อะไรที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ โดนอยู่แล้วไม่ต้องพูดมาก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว โดนอีกโอ้โหโอ้โหระเบิดน้ำไม่ไง ยิง รอระเบิดนี่ไงระเบิดน้ำตู้ไม่โดนเวยเลยโดนอีกแล้วเนี่ยอ๋อ ไอ้ไงหนืดๆหน่อยลูก หนืดๆหนืดสายฟ้า ไม่โดนอีกอะไรวะ กูรอเลยมากูรอโดนเลย โอ้โห โอ้โหสายฟ้าสวย ขอ1 ใน 3ขอ1 ใน 3ขอ1 ใน 3 1 ใน 3มาคุณผู้ชมมาดิรถ item ไม่ใช่รถ item ดิรถฝึกหัดเอาดิมาดิรถฝึกหัดก็3ได้เอาดิเอาดิ1 ใน 3อ่ะเข้ามาดิได้คะแนนเท่าไหร่9คะแนนเลยเหรออ๋อแต้มแรกวันนี้เพิ่งเล่นวันนี้เพิ่งเล่นไงล่ะคุณผู้ชมสุดยอดไหมสุดยอดไหมนะครับไปอีกตา มาอีกตาหนึ่งด่านอะไรกาก็กาไปเลยนะครับด่านอะไรเล่นไม่ได้กาไปนะครับไม่ใช่เล่นไม่ได้ด่านอะไรมันเป็นก้างขวางคอก็กาทิ้งไปนะครับไปอีกตาหนึ่งนะครับดูสิว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับตานี้นะครับเอารถฝึกหัดมาเล่นนะครับอย่าทำนะครับเดี๋ยวจะโดนด่าว่า แล้วหาทำคอนเทนต์อีกนะครับไปอย่างนี้นะครับผมมา เตรียมตัวฮึบ speed ต่อไปโอ้ แล้วคุณจะโค้งมาทำไมทางนี้เนี่ยเอ้ยต่อให้ถือว่าเราต่อให้ มายังไงต่อยังไงต่อ โอ้กูที่สุดท้ายเลยวะ ไปยังไงวะกูจะไปยังไงอ่ะมึงช่วยคิดวิธีกู เฮ้ยมาแล้วทางลัด มาแล้วครับทางลัดขอ item ขอ item ที่หนึ่งอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้เอาไปนี่คือ UFO พลังงานระเบิดเวลาโอ้โหข้างหน้าที่กั้นฉันจะไม่ไปหาที่กั้น อ้าวเก็บอะไรเลยเก็บอะไรไม่ได้เลยโอ้โหไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวทำไมมันกลับเดี๋ยวทำไมมันกลับหลังอ่ะอ๋อรถคันนั้น โอ้โหไงเราผ่านมาได้ระดับเทพคุณน้องๆอ๋อน้องๆครับระดับเทพโดนสายฟ้า จะรอดไหมเนี่ยยังจะมีอีกเหรอ โอ้โหมึงไม่คิดจะเผื่อแผ่ กูโดนมาว่าของตัวเองของตัวเองอย่าโดนอย่าหวังว่าจะโดนไม่ได้แดกกันหรอกอย่าหวังว่าจะโดนโดนอยู่แล้วมะ เขย่าตั้งเลยมาเขย่าตั้งเลย ยิงที่หนึ่ง เอาไม่โดนได้ไงวะ ทุกคนครับในตันเก็บไปตอนสุดท้ายครับผมเชื่อว่ามันต้องมีพลิกคดีพลิกคดีต้องมีพลิก นะครับ ต้องมีคดีพลิก ที่อะไรวะที่สองไงล่ะคดีต้องพลิกไงล่ะรถ สรุปว่าไม่ได้อยู่ที่รถครับมันอยู่ที่คนเล่นนะคนเล่นน่ะเก่งยังไงก็ได้นะครับไงที่สองไงที่สองไงครับไงก็ติด1 ใน 3ได้ครับรถฝึกหัดก็1 ใน 3ได้อะครับคุณผู้ชม นะครับไงก็ได้แรงแบบสบายๆอ่ะ <laughs> อ่ะโอเคครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมนะครับกับการมาเล่นนะครับเอาโดยการเอารถฝึกหัดไอ้ตรงนี้นะครับไปลงแรงเดี่ยวกันนะครับว่าจะรอดไม่รอดสรุปว่าอยู่ที่คนเล่นนะ <laughs> หยอกนะครับสรุปว่ามันอยู่ที่จังหวะนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปครับโหมดไอเทมมันอยู่ที่จังหวะว่าเราได้ไอเทมอะไรเรากดไอเทมได้ถูกจังหวะหรือเปล่านะครับและก็ทักษะการซ้อมส่วนตัวนะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าผมอะเล่นไอเทมมาเยอะนะครับผมก็ทำให้ผมได้รู้จังหวะวิธีการเล่นนะครับแล้วก็อีกอย่างครับสำคัญเลยครับดวงในการเก็บกล่องนะครับถ้าเก็บนะครับถ้าเก็บกล่องนะครับแล้วได้แต่ UFO นะครับ UFO แม่เหล็กนะครับมันกันอะไรไม่ได้ครับก็เลิกนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับผมลาก่อนนะครับผมก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับกับคอนเทนต์ที่ ใครหลายๆคนขอมานะครับผมว่าลองเอารถโหมดฝึกหัดรถฝึกหัดไปเล่นในโหมดต่างๆเลยดีครับก็วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่นในโหมดไอเทมเดี่ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวโหมดอื่นๆเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเลยครับสำหรับนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย